เข้ามาอีกหนึ่งคันแล้วนะคะ สเปคที่พี่ๆถามหากันเยอะมากๆเลยสำหรับ Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันสิบเจ็ด จากคุณพี่จ๋าราคาดีมากๆเลย สุดเล้าเลยนะสำหรับราคาคันนี้และสภาพตัวรถที่จะเห็นต่อไปนี้คือเพิ่งแลกรับเข้าใหม่เลยนะคะ คุณพี่ยังไม่ได้ผ่านการปรับสภาพ มาโชว์ให้พี่ๆดูแบบเรียวๆ ดิบๆ กันอีกแล้วนะ ใครมองหารถที่คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่นะคะ คันนี้ผ่อนถูกมากๆเลยคุณพี่จ๋าแถมตัวรถเนี่ยเลขไมล์ไม่ข้ามแสนด้วยใครสนใจ หารถรุ่นนี้สเปคนี้อยู่ไปดูคลิปเต็มของมิกกี้ได้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอนจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กันในช่อง Camry มือสอง by มิค่าอยู่กับมิกกี้เพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายประจำบริษัทเพชรยนต์กันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เอารถสวยๆ มาฝากพี่ๆอีกแล้วจ้ะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าก็คืออัปเดตรถเข้าใหม่อีกแล้วพี่ๆ รถเข้าใหม่กันทุกวันเลยนะคะ ช่วงนี้เติมสต็อกไม่ทันเลย ขายดีมากๆเลยนะสำหรับตัว Camry คันนี้เนี่ยได้เป็นตัว สองจุดห้า Hybrid Premium ไปเลยคุณพี่โฉมหน้าก่อนปรับเป็นตัว All New นะจ๊ะสำหรับคันนี้คุณพี่จ๋าได้ราคาดีมากๆ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะ ราคาแค่นี้ไม่พอเดี๋ยวไปดูสภาพตัวรถแล้วก็ออปชันที่พี่ๆจะได้ไปกันต่อเลยนะคะมิกกี้จะพาพี่ๆไปสำรวจให้ครบรอบคันเลยว่ารถเข้าใหม่มีตรงไหนต้องเก็บงานบ้างหรือเปล่า แล้วคันนี้มีฟังก์ชันการใช้งานอะไรบ้างนะจ๊ะ มาดูได้เลยจ้ะคุณพี่ เริ่มจากด้านหน้า ซูมกันมาใกล้ๆนะ ดูโคมไฟจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเลย อันนี้ก็คือได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนแบบ dual เลยนะคะคุณพี่ กระจังหน้าอันนี้ก็คือได้เป็นแบบโครเมียม ไม่พอคุณพี่จ๋าตัวรถเนี่ยบอกเลยว่าบอดี้เดิมเลยนะคะ ไม่มีการเก็บงานเลยนะ คันนี้สภาพตัวรถมาแบบนี้เลย มีการต้องขัดสีนิดหน่อยแล้วก็สปาเบาะนะคุณพี่ โครงสร้างมีรับประกันให้สำหรับใครที่ห่วงเรื่องตัวโครงสร้างนะมิกกี้มีรับประกันให้ทั้งเรื่องตัวถังช่วงล่าง ห้องเครื่องและก็ทั้งหมดเลยรวมถึงสีแล้วก็เลขไมล์ด้วยนะคะคุณพี่จ๋าไมล์น้อยมากๆเลยคันนี้ ผ่อนเอาเป็นเลขกลมๆนะเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน นะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไม่เกินนี้นะคะคุณพี่จ๋าล้อแม็กของเขาได้เป็นล้อแม็กอลลอยห้ารูขนาดขอบ สิบเจ็ด นิ้วไปนะคุณพี่รัดมาด้วยยางปีอะไรเดี๋ยวมิกกี้เช็คให้อีกทีหนึ่งนะใครสนใจอยากเข้ามาดูรถตัวจริง เข้ามาได้เลยนะคะคุณพี่ค่ะอยากเห็นสภาพดิบๆเรียวๆนะคุณพี่เข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยณตอนนี้ที่ on air อยู่นะวันเดียวกันเลย เดี๋ยวมิกกี้ถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็ตัดคลิปลงให้เลยนะคะคุณพี่จ๋าตัวบอดี้ก่อนปรับโฉมเป็นตัว All New เนี่ยคุณพี่ดูความแตกต่างได้เลย ตัว All New เขาจะออกแบบให้ทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคุณพี่เอาใจแบบสายวัยรุ่นมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าใครชอบความเรียบความหรูนะคะ ดูมีอะไรนะ เรียบหรูดูแพงนั่นเองคุณพี่ตัวนี้ตอบโจทย์แล้วบอดี้ตัวถังเขาเนี่ยใกล้เคียงกันนะคะ แต่ตัวเก่าจะได้ในเรื่องของพื้นที่ตัว headroom ไปนั่นเอง ด้านท้ายของเขาเนี่ยมีเซ็นเซอร์ให้ด้านหลังอีก สี่ จุดนะ ด้านหน้ามี สอง นะคะ เมื่อกี้โลโก้ไฮบริด ตัวนี้อยู่ครบเลยคุณพี่ โลโก้โครเมียมอยู่ครบนะคะ กล้องถอยมีให้ด้วยนะคันนี้กล้องถอยของเขาจะอยู่ทางด้านซ้ายของตัวรถนะคะ ด้านใน ห้องขนสัมภาระมีอะไรมาบ้างที่ติดรถมานะคุณพี่ไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ตัวนี้ไปดูพร้อมๆกันเลย แผ่นยางรองผ้าสักหลาดอะไรอย่างนี้ก็มีนะคุณพี่ด้านล่าง มีตัวล้อแม็กยางอะไหล่ชุดเครื่องมือแม่แรงมาครบหมดเลยนะคะ คุณพี่จ๋าครบหมดเลย และตัวด้านล่างเนี่ยโครงสร้างอันนี้จากที่เช็คให้เมื่อตอนเย็นก่อนพระอาทิตย์ตกดินก็คือ ไม่มีรอยสนิมนะคะ แน่นอนว่ารถไม่เคยน้ำท่วมนะแน่นอน แล้วก็โครงสร้างที่การันตีได้ว่าไม่ชนหนักมา ต้องดูเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างอย่างโลโก้ตัวนี้ไทยโคอิโตะ มีอยู่นะจ๊ะคุณพี่จ๋าหัวน็อตมีรอยขันรอยไขไหมอันนี้ก็คือเดี๋ยวนะขอแง้มดูหัวน็อตนะคะ คุณพี่จ๋าก็ไม่มีรอยขันรอยไขเลยนะ สภาพตัวรถเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบตามซอกตามหลืบ อันนี้คือเดี๋ยวทำความสะอาดเก็บงาน ปัดกวาดเช็ดถูดูดฝุ่นให้อีกรอบหนึ่งนะคะ คุณพี่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยคุณพี่จ๋าใครสนใจอยู่นะ ติดต่อมาได้เลยคุณพี่ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างที่พี่ๆเห็นอยู่ในคลิปนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สี่ มิกกี้ยินดีให้คำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ไปดูกันต่อไปดูกันต่อเนี่ย กระจกทุกบานเช็คให้แล้วนะ part เดิมโรงงานนะคะ มีโลโก้โตโยต้าอยู่ครบเลยนี่อ่ะอย่างนี้จะสังเกตได้ง่ายเนาะ ต้องการคิ้วกันศาสตร์ request กับมิกกี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมิกกี้จัดให้ แล้วก็ด้านในตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังสีครีมค่ะ คุณพี่คะสภาพเบาะหนังตึงๆ แทบจะไม่มีรอยย่นเลยนะคุณพี่แทบจะไม่มีรอยย่นเลย ตัวนี้เนี่ยได้เป็นสีแบบ clean clean minimal นะคะ ภายในทำให้มันดูกว้างดูสว่างมากขึ้นนะ ดูสบายตานะจ๊ะคุณพี่ ที่วางแขนก็มีปุ่ม dashboard เอาไว้ สั่งการ control เกือบทุกอย่างเลยนะ ในรถในห้องโดยสารได้เลยนะคะ คุณพี่จ๋าแล้วก็ตัว belt อันนี้ก็คืออย่าลืมดึงนะ เรื่องความปลอดภัยสำคัญนะคะ คุณพี่จ๋าแอร์แบ็กก็ได้ไปรอบคันเนาะตัวนี้ ช่องด้านหลังเนี่ยมีแอร์นะคะ คุณพี่จ๋าช่องพัดลมแอร์ให้อีก สองตำแหน่งเนาะสำหรับ Camry ตัว สองจุดห้า Hybrid นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ที่จับมือก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะคุณพี่ ใครมองหารถที่คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่เดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ประมาณนี้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะ คุณพี่จ๋ามาจัดไปได้เลย จัดเต็มฟรีดาวน์ได้สำหรับพี่ๆที่ไม่ติดแบ็คลิสต์บูโรล่าช้านะจ๊ะคุณพี่จ๋ามองหาสเปคนี้อยู่ก็ทักมิกกี้เข้ามาได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สี่ นะเนี่ยสติกเกอร์โลโก้ต่างๆ อยู่ครบนะหัวน็อตโครงสร้างเสาตัว A ตัว B ตัว C มิกกี้มีประวัติให้นะคะคุณพี่เช็คได้เลยตั้งแต่ออกจากศูนย์เลยนะคุณพี่ แผ่นเลขตัวถังกับสำเนาตรงแน่นอน แล้วก็เบาะคู่หน้าได้เป็นปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางแล้วดูสภาพตัวเบาะ สภาพตัวเบาะคืองานเนี้ยบมากๆเลยนะ เบาะเดิมป้ายแดงนะคะคุณพี่ ร่องรอยการใช้งานเนี่ยด้านหน้ามีรอยเหี่ยวย่นนิดหน่อย ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยนะว่ายังไม่ได้สปาเบาะนะคะคุณพี่ อันนี้คือเบาะสภาพเดิมตั้งแต่เข้ามาเลยคุณพี่จ๋า ตั้งแต่เข้ามาเลยนะ โครงสร้างใครห่วงก็เดี๋ยวมิกกี้มี inspection นะคะ มาตรวจรถให้ด้วย เอกสารที่ติดกับตัวรถมาโอ้โหคุณพี่ อยู่ครบเลยชุดชุดคู่มือสมุดคู่มือนะ เอกสารใบกรมธรรม์สำเนาเล่ม มีให้ครบเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้คุณพี่จ๋าไปดูฟังก์ชันการใช้งานด้านในกันอีกสักครู่หนึ่งเนาะไปดูกันไปดูกัน ไปดูว่าด้านในมีฟังก์ชันการใช้งานอะไรบ้างนะสำหรับตัว สองจุดห้า Hybrid ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ใครสนใจทักมิกเข้ามาได้เลยนะ มิกกี้ยินดีให้คำปรึกษานะคะ คุณพี่ตัวนี้ บอกเลยว่าราคาย่อมเยาหายจากป้ายแดงไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคุณพี่ หายจากป้ายแดงไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วระบบไฮบริดของเขายังทำงานได้ดีอยู่ ดีเยี่ยมเลย ที่สำคัญไฮไลท์ของเขานะคะ อยู่ตรงเลขไมล์คุณพี่จ๋ามาดูไปพร้อมๆกันเลย เลขไมล์สุดว้าวปี สองพันสิบเจ็ด ก็จริงแต่เลขไมล์ของเขานะคะ แค่ เก้าหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้น ไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน โลนะคะ คุณพี่ไมล์แท้ไมล์เดิมมิกกี้รับประกันเรื่องเลขไมล์ให้ด้วยคุณพี่จ๋าจอทัชสกรีนได้ไปเหมือนตัว สองจุดห้า เบนซินเลยนะคุณพี่ ได้ไปเหมือนตัว สองจุดห้า เบนซินเลยนะคะ อันนี้ก็จอเดิมของโตโยต้าเลยนะคุณพี่จ๋า เดี๋ยวปรับมุมมองความกว้างให้ดูอีกนิดนึงนี่เลย ของเขาเนี่ยดีไซน์สุดคลาสสิกเลยนะ ด้านในห้องโดยสารแล้วก็ตัวคอนโซลด้านหน้านะ มีลายไม้ตกแต่งมาให้ จอทัชสกรีนตัวเดียวกันแล้วก็มีตัว Dolby นะคะดิจิตอลให้ด้วยลำโพง เจ บี แอล รอบคันนะคุณพี่ แอร์ปรับ Dual Zone ได้แยกซ้ายขวาแบบนี้เนาะ มี Eco Eco Mode นะคะ อี วี Mode ให้ด้วย เกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะ เกียร์ถุงแบบนี้เลยนะคะ ที่วางแก้ว ลายไม้ของเขานี่สุดคลาสสิกเลยคุณพี่ เดือนละ หมื่นหนึ่งพัน บาทเริ่มต้นนะคะ ไม่เกิน หมื่นสองพัน เรทฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยคุณพี่ พวงมาลัยของเขาได้เป็นแบบ Cruise Control ด้วยนะคะ มี Cruise Control ให้ตรงนี้นะคุณพี่ แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันการใช้งานปรับดูหน้าจอตรงนี้นะคะ คุณพี่จ๋าดูได้เลย นี่ อ่า มีฟังก์ชันการใช้งานเยอะแยะมากมายเลยคุณพี่ สนใจก็ add มาได้เลยนะเนี่ยคำนวณอัตราการสิ้นเปลืองให้นะคะ คุณพี่จ๋าไมล์แค่ เก้าหมื่นแปดพัน โลเท่านั้น มาดูด้านหน้ากัน มาดูด้านหน้ากันว่ามีอะไรบ้างนะคุณพี่จ๋า หน้าห้องเครื่องไปดูกันสักนิดหนึ่ง ตัวนี้คุณพี่ สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะ สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่ อยากให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ว่าสภาพสวยไม่พอเครื่องยนต์นะคะ คุณพี่จ๋าดูดีมากๆเลย ตอนนี้เนี่ยเครื่องยนต์ทำงานอยู่ อันนี้เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างระบบเบนซินแล้วก็ไฟฟ้านะคะ คุณพี่ ดูหน้าห้องเครื่องขณะสตาร์ทรถกันเลยนะจ๊ะ ขอสักครู่หนึ่งนะอ่าฝากระโปรงเป็นค้ำโช้คเหมือนเดิมนะคะ คุณพี่แล้วดูแผ่นกันความร้อนเขา สภาพสมบูรณ์มากๆเลย สติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบนะ เม็ดอาร์คมีให้มองให้เห็นทุกจุดเลยนะคะ คุณพี่จ๋าตามซอกตามหลืบตอนกลางคืนอาจจะสังเกตยากนิดนึง แต่ว่าถ้าสังเกตด้วยตาเนี่ยคุณพี่ตรงนี้ก็ไม่มีรอยค่ะรอยไขเลยนะอ่ะจุด mark คิว ซี แต้มสีมีอยู่นะคะ คานด้านหน้า ตัวน็อตยึดระหว่างไฟหน้ากับตัวคานรถนะ ไม่มีรอยขยับเลยนะจ๊ะ ไม่มีรอยขยับเลย ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะคุณพี่ขับแรงขับพุ่งได้ตามใจสั่งแถมยังประหยัดน้ำมันอีกนะ หน้าห้องเครื่องเบ้าโช้คซ้ายขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะคุณพี่ อยู่ครบเลย ใครมองหารถที่คุ้มค่าคุ้มราคา เช็คที่มาที่ไปได้ มีรับประกันหลังการขายเรื่องตัวโครงสร้างนะคะ คุณพี่จ๋าติดต่อมิกกี้มาได้เลย สเปคนี้คุณพี่อยู่ไม่นานแน่นอนนะคะสำหรับ Camry สองจุดห้า Hybrid Premium คันนี้นะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถ้าพี่ๆสนใจก็ติดต่อมิกกี้มาได้เลยนะคะ ครั้งหน้าจะเอาคันไหนที่น่าสนใจแล้วก็เหมาะนะคะ กับการใช้งานของพี่ๆมาฝากยังไงก็ฝากกด